สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เข้ามาในช่องนะของ Aaem Tarot Love Healing นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ช่องนี้เราจะมาคุยกันเรื่องในเปิดไพ่อ่านไพ่นะคะ ในเรื่องของความรักนะ ใครที่ชอบ ใครที่ถูกใจนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์กันด้วยนะ แต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกอึดอัดฟังแล้วไม่ใช่นะคะ ก็สามารถเลื่อนคลิป เลื่อนผ่านคลิปไปได้เลยนะคะ ไว้ไปฟังคลิปอื่นๆแทนนะ แล้วก็ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนถ้าพลังงานมันตรงมันใช่นะ ก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาเช็คพลังงานกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่าวันนี้พลังงานของแต่ละท่านที่เข้ามาชมในช่องนี้พลังงานเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรหลายอย่างนะคะ เหมือนต้องทำอะไรหลายอย่างแบกรับภาระเยอะทั้งเรื่องงานเรื่องครอบครัว นะ อาจจะหลายๆคนค่ะ อาจจะอยู่ในกำลังเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ด้วยนะ เหมือนไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้นกว่าเดิม เหมือนเลยต้องควบคุมจัดการอะไรหลายๆอย่างนะ ภาวะช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะ ช่วงนี้ เป็นคนจิตใจอบอ้อมอารีมีเมตตานะคะ เกื้อกูลผู้อื่นนะ แต่เป็นการเกื้อกูลแบบ รู้จักให้รู้จักเกื้อกูลนะคะ ไม่ได้แบบว่าจะใจดีจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนเซนส์ดีสัมผัสดีด้วยนะ เข้าใจผู้คนนะคะ พลังงานเป็นยังไงต่อ เป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆ รักตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็ จะบอกว่ายังไงดี เป็นคนมีกระตัง <laughs> แล้วก็พลังงานที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้มองว่าอาจจะเป็นคนโสดด้วยนะคะ เป็นคนโสดที่อาจจะแบบ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเปล่า เพราะว่าความเป็นคิงถือถ้วยขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เป็นคนโสดที่มีเงินดูแลตัวเองได้ดีนะคะ จัดการตัวเอง จัดการทุกอย่างเบ็ดเสร็จได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้ต้องพึ่งพาใครอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็เติมเต็มตัวเองได้ดีพอสมควรเลยนะ พลังงานวันนี้ที่เข้ามานะคะ เป็นยังไงกันต่อ เป็นคนขยันทำมาหากินนะ อย่างให้เห็นตั้งแต่ใบแรกนะคะ สิบไม้เท้าเป็นคนทำอะไรหลายอย่างจริงๆ แล้วก็เป็นคนเวลาทำอะไร เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ มีการวางแผน หาเงินเก่ง นะ สำหรับพลังงานวันนี้ที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนโสดที่หาเงินเก่งนะ ไม่ได้ต้องพึ่งพาใครอะไรแบบนี้นะ เป็นไปได้นะคะ หรือว่าต่อให้มีคู่แล้วอะค่ะ ก็รู้สึกว่าสามารถพึ่งพาตัวเองได้อะนะ ไม่ได้แบบต้องไปหวังว่าจะต้องพึ่งคู่อย่างเดียวอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามองว่าเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบอะไรหลากหลายอย่างมากๆนะ แล้วก็เติมเต็มตัวเองได้หาเงินได้ ก็เลยแบบ ก็เลยไม่อาจจะแบบไม่ได้ต้องพึ่งคู่มากอะไรแบบนี้นะคะ พลังงานวันนี้นะที่เข้ามานะ แล้ว แล้ววันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องของความรักไพ่วันนี้อยากจะบอกอะไรนะคะ เรื่องของความรักวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกันบ้าง กำลังรอคอยความรักกันอยู่หรือเปล่าคะคนที่สำหรับ คนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เหมือนรอคอยมานานแล้ว เมื่อไหร่จะมาสักที <laughs> เป็นแบบนี้ได้นะหรือว่าก่อนหน้านี้อาจจะไปลงทุนกับเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกำลังรอดูสถานการณ์รอดูสถานการณ์สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะก็กำลังรอดูสถานการณ์อยู่ช่วงนี้อาจจะแบบ มีเรื่องให้ต้องคิดเยอะวางแผนเยอะนะคะ เอ็มมองแบบนี้นะสำหรับคนที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะเหมือน พื้นดวงของคุณเหมือนคุณกำลังรอความรักมาสักระยะแล้วหรือเปล่านะเหมือนคุณโสดมาอาจจะนานแล้วแล้วก็รู้สึกแบบ เหมือนคุณไปติด อยู่กับความสัมพันธ์อะไรเก่าๆที่มันยังฉุดรั้งดึงคุณอยู่แล้วคุณยังออกมาไม่ได้ นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบเหมือนทำให้คุณแบบไปข้างหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ถอยไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าก็ก้าวไม่ได้นะคะยังรู้สึกยึดติดอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆกันอยู่หรือเปล่าเอ่ยหรือต่อให้เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในขณะนี้ค่ะมันอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างทำให้คุณแบบรู้สึกอึดอัดคิดมากคิดเยอะนะ มันมองไม่ออกเลยว่าจะต้องแก้ปัญหาสถานการณ์นี้แบบไหนยังไงอะไรแบบนี้นะคะเหมือนคุณกำลังรออยู่ เหมือนคุณพยายามอยากจะหลุดออกจากสถานการณ์นี้ปัญหานี้จริงๆนะความเป็นแปดไม้เท้านะคะแล้วมองว่าเดี๋ยวคุณจะเคลียร์ได้ออกได้นะ เดี๋ยวขอดูต่อนะคะเป็นยังไงกันต่อ ก่อนหน้านี้น่าจะไปเจออะไรที่มันหนักๆกันมาเนาะ คุณอาจจะรอคอยใครบางคนมาแล้วผลสุดท้าย มันให้เห็นว่า คุณอาจจะไปเจอสิ่งที่คุณรอคอยมาสิ่งที่คุณคาดหวังมามันกลับ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังไว้แล้วคุณไปเจ็บหนักกับความรักมาแล้วคนที่มารับชมในคลิปนี้มองว่าคุณไปโดนวิบากกรรมในเรื่องของความรักมานะคะ เนาะเพราะว่า10ดาบ8ดาบเนาะเป็น เจ็บกันมาหนัก พอสมควรเลยนะ เจ็บกันมาหนักมากๆนะคะพื้นดวงของคุณแบบเจ็บเอาเล่นจนแบบว่าบางคนถึงขนาดเป็นซึมเศร้า ลุกไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับบางคนใช้เวลาเป็นปีบางคนใช้เวลาหลายปี นะคะเอ็มมองแบบนี้นะเพราะว่าความเป็น7เหรียญนะคุณกำลังรออะไรบางอย่าง รอสักวันหนึ่งที่คุณแบบเหมือนตั้งใจไว้ manifest ไว้ เหมือนคุณพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง พยายามแบบหว่านพืชหวังผลที่คุณลงมือลงแรงทำไปอะค่ะ เพื่อจะให้ได้รับความสำเร็จในเรื่องของความรักสักทีอะนะ จริงๆอะค่ะไพ่ให้เหมือนถึงความล่าช้าในการรอคอยอะไรบางอย่างแล้วมันเหมือนแบบ แล้วผลสุดท้ายมันสิ้นสุดไปอะค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณตั้งใจคาดหวัง มันกลับไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณต้องการ นะ แต่เร็วๆนี้อาจจะเดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสารมาจากคนทางไกลได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอ็มขอดูเดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมก่อนแล้วกันเนาะ มองว่าเดี๋ยวความรักของคุณมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งที่ผ่านมาคุณน่าจะไปเจอวิบากกรรมอะไรบางอย่างมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกแทงข้างหลัง การด้อยค่า การทำอะไรกับคุณไม่ดี การที่คุณไปเจอความรักที่มันทำให้คุณแบบ มันหนักแทบปางตายเลยอะ มันเอ็มให้เห็นแบบนั้นนะคะ มันหนักมากๆ แทบปางตาย มันแทบทำให้คุณแบบ ไม่อยากจะมีลมหายใจมาใช้ชีวิตต่อแล้วอะ แต่พอไพ่ Justice ขึ้นมานะคะ ในตำแหน่งอนาคตเนาะ คุณกำลังจะได้รับความถูกต้องความยุติธรรม อะไรบางอย่างของคุณนะ แล้วเดี๋ยวมันกำลังจะ มันเหมือนจะ คุณจะได้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนทำให้คุณได้พัฒนาตัวตนของคุณเองด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณได้ก้าวข้ามก้าวผ่านนะ ไปข้างหน้านะคะ มันเกิดจากปัญหาเพราะคุณใจดีเกินไปนะคะ เหมือนเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ เขาจะทำร้ายคุณเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อความเป็นราชินีถือถ้วยเนาะ แล้วมันอยู่ในตำแหน่งของปัญหานะคะ คำแนะนำคือ เอ็มมองว่าสำหรับคนที่มารับชมรับฟังในคลิปนี้ สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่คุณถูกกระทำมาในอดีตอะค่ะ ที่คุณถูกกระทำมาแล้วจนถึงกระทั่งตอนนี้ คุณยังรู้สึก ยังเอาตัวเองออกจากความรู้สึกนี้ยังไม่ได้ มันเป็นจากความใจดีของคุณจนเกินไป เหมือนเขาทำผิดกี่ครั้ง มาขอโทษคุณกี่ครั้ง คุณก็ให้อภัย แล้วมันทำให้คุณดูไม่มีคุณค่าในสายตาของเขาอะค่ะ จริงๆคุณมีเมตตานะ คุณมีเมตตาแล้วคุณก็คิดดีกับเขา แต่กลายเป็นว่าเขากลับ ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณ เพราะความใจดีของคุณเกินไป คุณไม่มีขอบเขตให้ตัวคุณเองอะค่ะ คุณใจดีจนเกินขอบเขต ถ้าในเรื่องของความรักเนาะ เวลาการที่เราให้อภัยใครบ่อยๆ หรือการที่เขากลับมาเมื่อไหร่ เรายังเป็นคนเดิมอยู่เสมอก็ได้ เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ เรา เรารู้สึกเรารักเขาแล้วเราใจดีกับเขา เราหวังว่าเขาจะได้เห็น ความดีของเรา คุณจะไม่ได้รับสิ่งนั้นนะคะ นะ คุณจะไม่ได้รับสิ่งนั้น คุณต้องรู้จักมีขอบเขตให้กับตัวคุณเอง มีพื้นที่ให้กับตัวคุณเอง คุณต้องกลับมารักตัวเองมากกว่ารักคนอื่นนะ เนาะเพราะว่าราชินีถือถ้วยนะคะ เป็นคนที่ให้คนอื่นมากจนตัวเองไม่เหลือคุณค่าค่ะ แต่มองว่าตอนนี้คุณ มาเหมือนคุณเข้มแข็งแล้วคุณเด็ดขาดมากขึ้นแล้วนะ แล้วมองว่าคุณเคลียร์ ได้อย่างชัดเจนไพ่ Justice ขึ้นมาให้เห็นถึงภาวะการเคลียร์ การทำอะไรที่จะให้ตัวเองได้รับความยุติธรรม การใช้หลักเหตุและผลนะคะ ไม่ได้ใช้ความรู้สึก แล้วอะนะคะ มองว่าใช้หลักตรรกะ ใช้เหตุผล ใช้ประสบการณ์ที่คุณแบบเจ็บมาแบบหนักจนลุกไม่ขึ้น เจ็บมาแบบในเรื่องของความรักสำหรับบางคนมัน บางคนปางตายได้เลยนะ บางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับ บางคนแบบ ใช้เวลา บางคนปี2ปี บางคน5ปี10ปีก็มีนะคะ นะ ที่เอ็มเคยเห็นที่เอ็มเคยพบเจอมานะ แต่ตอนนี้เหมือนว่าในอดีตที่ผ่านมาวิบากกรรมนี้ มันเหมือนมันหนักสุดแล้วอะค่ะ คุณน่าไปเจอภาวะที่มันหนักสุดแล้วจริงๆ แล้วคุณรู้แล้วว่าความใจดีของคุณนะมันเป็นปัญหา ในสำหรับในชีวิตคุณนะคะ ความมีเมตตาความรักโดยไร้เงื่อนไขของคุณ กลายเป็นว่า มันเป็นการรักไร้เงื่อนไข ที่มันยังไม่ได้อยู่ในหลักเหตุและผลที่เพียงพออะค่ะ กลับมากี่ครั้งก็ให้อภัย มันเลยทำให้คุณแบบตอนเนี้ย มองว่ามันเปลี่ยน สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คุณชัดเจนแล้วนะ มันให้เห็นว่าคุณชัดเจนแล้วคุณพร้อมตัด ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงภายในคุณจะทุกข์แค่ไหนอะค่ะ แต่ภายนอกของคุณคือพร้อมตัดพร้อมตัดแล้ว ไม่ให้ใครมา ทำลายคุณในพื้นที่ของคุณแล้ว นะคะ แต่คุณยังมีความหวังนะ มองว่าคุณยังมีความหวังอยากเจอรักที่ดี ยังอยากเจอรักที่ใช่ ยังอยากเจอรักที่มันเป็นของคุณจริงๆ คนที่แบบมัน มีศีลเสมอกัน มีความเข้าอกเข้าใจ มีความรักที่มันไปในทิศทางเดียวกัน นะคะ คุณรู้สึกว่ายังต้องลงทุนลงแรงกับสิ่งที่คุณยังตามหาอยู่ นะ แต่เอ็มมองว่าเดี๋ยวคุณจะได้เจอนะ เดี๋ยวเอ็ม ขอขยาย2ถ้วยหน่อยนะคะ คุณอยากจะได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ๆคนที่เป็นของคุณจริงๆนะคุณอยากจะเริ่มต้น มีโอกาสนะคะ คุณอยากเพราะว่าความรู้สึกของคุณคุณอยากจะเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ที่เป็นคนของคุณจริงๆเป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจไปในทางเดียวกันจริงๆ แต่ระวังความหนักอะไรที่มันรู้สึกความต้องการที่มันมากเกินไปหรือการที่มันรู้สึกว่าคุณทุ่มเทมากเกินไปนะ คุณระวังเรื่องนี้ให้ดีนะคะเคลียร์เรื่องนี้ให้ได้นะความคาดหวังที่มากเกินไปนะคะมันจะทำให้คุณเครียด เหมือนแบบ ทำไมฉันยังไม่ได้เจอในสิ่งที่ฉันต้องการสักทีเมื่อไหร่สิ่งที่ฉันคาดหวังจะมาสักทีมันอาจจะทำให้คุณเพราะว่าภาวะที่คุณไปเจอในอดีตอ่ะมันเอ็มมองว่ามันยังติดค้างอะไรบางอย่างมันยังอยู่ในความคิดของคุณอยู่นะแต่ถามว่าตอนนี้คุณตัดได้ไหมคุณตัดได้แล้ว นะคะคุณตัดได้แล้วแต่มันยังมีความอะไรบางอย่างที่มันยังอยู่ติดในเรื่องของความคิดในความรู้สึกที่เหมือนคุณต้อง เป็นผู้รับอยู่ฝ่ายเดียวแบกรับอยู่ฝ่ายเดียวในเรื่องของความรักที่ผ่านมานะคะแล้วมันยังอยู่ในความคิดของคุณอยู่คุณยังเอาออกจากหัวไม่ได้นะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงคนดีๆจะเข้ามานะ คนที่จะเข้ามาเป็นของขวัญนะคะอะไรที่มันเหนื่อยมันหนักเหมือนที่คุณจะต้องเหมือนแบบ ถ้าเป็นตาชั่งอะค่ะ เหมือนมันเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งด้านเดียวเลยอะมันไม่มีการ balance กันเลยอะเหมือนเอียงไปด้านเดียวเลยแล้วเหมือนคุณจะต้องแบบ คุณจะต้องแบกรับความรู้สึกไว้ทั้งหมดเพียงผู้เดียวโดยที่อีกฝ่ายไม่เคยแบกรับความรู้สึกอะไรของคุณเลย มองว่าสิ่งเหล่านี้ณตอนนี้มันยังติดในความรู้สึกของคุณอยู่ ถามว่าคุณตัดได้ไหมคุณตัดได้แล้ว แต่มันยังติดค้างในความรู้สึกของคุณอยู่และเอ็มมองว่าโชคชะตาสิ่งหลายๆอย่างกำลังจะหมุนเปลี่ยนไปนะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ๆเข้ามานะคะอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าได้หรือจะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังแบบ เข้ามาใหม่ๆเนาะเป็นคนที่บุคลิกดีดูดีนะคะ นะมีเกณฑ์ที่จะเป็นอาจจะได้แบบมีการเริ่มต้นจะมีคนเข้ามาให้คุณได้มา ศึกษานิสัยกันนะเดี๋ยวขอดูอีกสัก3ใบสรุปสัก3ใบนะคะ เรื่องความรักของคุณ จริงๆนะคะเดี๋ยวจะมีเกณฑ์ว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาจริงๆอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้นะหรือว่าถ้าเป็นคนอายุเท่ากันหรือโตกว่าเขาก็จะมีความน่าเขาจะมีความน่าเด็กเนาะมีความสดใสนะคะจะค่อนข้างจะเป็นคนมีความสดใสพอสมควร จะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะทำให้คุณได้ชุ่มชื่นหัวจิตหัวใจแต่ก็ไพ่ยังเห็นว่ายังต้องดูกันไปก่อน อาจจะผ่านจากกลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมหรือกลุ่มการงานนะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบ มองว่าเป็นคนที่ มีความพร้อมพอสมควรนะ The Emperor นะคะ หรืออาจจะเป็นถึง2พลังงานนะ เข้ามาในชีวิตคุณได้นะ คนหนึ่งอาจจะเป็นแบบคนที่อายุเยอะกว่ามากๆ อยู่ในหน้าที่การงานตำแหน่งที่ดีมากๆ แล้วก็อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่ามากๆ อยู่ในกลุ่มสังคมอะไรที่ทำแบบว่าจากเพื่อนจากกลุ่ม จากการทำธุรกิจทำให้ได้มาเจอกันนะคะ นะ แต่ว่า เนาะ มีเกณฑ์คนเก่าๆวนกลับมาด้วยนะ <laughs> สำหรับใครที่ไม่อยากได้คนเก่านะคะ ก็ให้ดูแล้วกันเนาะ อาจจะเป็นคนที่อย่างที่บอกค่ะ เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว แต่แบบ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้อาจจะคุยกันผ่านกันเรื่องของงาน เรื่องของธุรกิจ หรืออาจจะเผื่อผ่านจากกลุ่มเพื่อนฝูงนะคะ อาจจะได้วนเวียนกลับมาเจอกันได้มาพูดคุยนะคะ มีเกณฑ์ว่าอาจจะเข้ามาได้มา เป็นความรู้สึกดีๆให้กันนะ เดี๋ยวเอ็มขอดูสักหน่อย แล้วความรักของคุณเป็นยังไงต่อ ขอ5ใบแล้วกันนะคะสำหรับความรัก ของคุณที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ มีอะไรให้ชื่นอกชื่นใจไหมอู้ คนคนนี้การเข้ามาของคนคนนี้ค่ะ ดูแล้วพลังงานความรักของคุณนะตอนนี้ วิบากกรรมคุณยังอาจจะยังไม่หมดนะหรืออีกในหนึ่งคนที่เข้ามา ให้เห็นถึง ยังคุณระวังคนที่เข้ามาแล้วแบบ ยังโสดไม่สนิทหรือมีความเจ้าชู้หรือมันมีความ18บวกอยู่ในนี้เนาะขออีกหนึ่งใบขอปิดไว้ก่อน แต่คนนี้มีความจะเข้ามาแบบชัดเจนอะไรกับคุณบางอย่างนะคะอาจจะมีความหลงไหลได้ปลื้มในตัวคุณแต่คนนี้การเข้ามาของเขาอาจ จะค่อนข้างควบคุมวงการคุณนิดนึงนะเขาอาจจะมี เอ็มมองอย่างนี้ค่ะอาจจะเป็นเรื่องของนิสัยใจคอที่มันไม่อาจจะมีมุมมองที่คนละทิศคนละทางหรืออาจจะศีลไม่เสมอกันก็ได้ แต่คนนี้เข้ามาเหมือนอยากจะชัดเจนกับคุณนะ แต่ก็ ระมัดระวังหน่อยเนาะเพราะว่ายังเป็นพลังงานของเดวิลนะคะ คุณมีเกณฑ์ว่าคนที่กำลังจะเข้ามาใหม่ๆอ่ะ ดูอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะคะพลังงานความรักของคุณนะช่วงนี้นะ คนที่เข้ามาก็ยังมีเบื้องลึกเบื้องหลังเหมือนมาจะเอามาเข้ามาแล้วก็มาเอารัดเอาเปรียบอีกนะ มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของทางเลือกตัวเลือกเข้ามาด้วยนะคะ The Lover เวลาถ้าไพ่แวดล้อมทุกอย่างดีอะค่ะเอ็มจะตีเป็นเรื่องของคนรักที่จะเป็นเคมีลงตัวกันอะไรแบบนี้เนาะแต่ทีเนี้ยพอแวดล้อมไพ่หลายๆใบที่เข้ามาค่ะ มันไปในทางที่ระวังเป็นเรื่องของทางเลือกตัวเลือกนะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ มีเกณฑ์เป็นคนเก่าๆนะจะกลับเข้ามานะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือคนที่อยู่ทางไกลกับคุณหรือเป็นคนเก่าๆนะคะการวนกลับเข้ามาก็มองว่ายังอยู่ในทางเรื่องของตัวเลือกแต่มองว่าคุณสามารถเคลียร์คนนี้ได้นะเพราะว่าไพ่ของคุณค่อนข้างจะเข้มแข็งและหนักแน่นพอสมควรแล้วนะคะ มาอย่างนี้ขออีกสัก5ใบเลยแล้วกัน มีพลังงานอื่นๆอีกไหมให้คุณได้ใจฟูบ้างไหม คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ กลับเข้ามาทำไมก่อน <laughs> มองว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะ เขายังคิดถึงความสุขอะไรดีๆ นะคะ เป็นคนทางไกลจริงๆนะถ้าใครเข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะถ้ามีความสัมพันธ์กับคนทางไกลอยู่แล้วก่อนหน้านี้ที่เขาทำกับคุณไม่ดีเลยนะทำกับคุณไม่ดีมากๆเลยมีเกณฑ์ว่าเขาจะวนเวียนกลับมาอีกแต่ว่าต้องดูพลังงานเขาให้ดีนะคะ ขออีกสัก3ใบได้ไหมอ่ะมันเอ็มรู้สึกไม่เคลียร์เลยว่า มาแล้วจะดีไม่ดี นะคะ การเข้ามาของคนนี้นะ เหมือนเขายังแค่คิดถึงคุณอยู่แต่การเข้ามาก็คุณจะเป็นแค่ทางเลือกตัวเลือกเขา แล้วก็การเข้ามาของเขานะคะก็ทำให้เห็นว่าคุณก็ยังอยู่ในความรักที่เป็นความลับ เพราะว่าเขาเป็นค่อนข้างจะดูเราเป็นคนเจ้าชู้นะตั้งแต่เดวิลขึ้นมานะคะเป็นคนเจ้าชู้แล้วก็ตัวเลือกเขาเยอะนะเพราะฉะนั้น นะคุณเพราะฉะนั้นคุณ เมื่อไพ่มาบอกให้เห็นมาเตือนให้เห็นนะคะ ดูแล้วกันว่าเพราะว่าปัญหาพื้นดวงของคุณนะให้เห็นตั้งแต่เมื่อกี้ว่าคุณใจดีเกินไป นะคุณใจดีเกินไปคุณควรจะมีขอบเขตนะคะเหมือนพลังงานวันนี้อยากจะขึ้นมาเตือนสำหรับคนที่เข้ามาดูเรื่องของความรักวันนี้นะอยากจะเตือนเรื่องใจดีของคุณความใจดีของคุณเป็นอุปสรรคปัญหาความที่คุณรักเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจเป็นอุปสรรคปัญหาของคุณในวันนี้ มีเกณฑ์ว่าคนลักษณะแบบนี้ที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำ ลุกไม่ขึ้นซึมเศร้ากินไม่ได้นอนไม่หลับทุกข์ทรมานมาเป็นปีๆ คนคนนี้มีเกณฑ์จะกลับมาอีกเพราะฉะนั้นระมัดระวังดูจิตใจของตัวเองให้ดีนะคะวางขอบเขตตัวเองให้ดีนะคะนะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเตือนค่อนข้างจะให้เห็นชัดนะ เดี๋ยวเอ็มขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle หน่อยนะคะ แต่ก็อยู่ที่ตัวเราเนาะ บางทีอาจจะบางอย่างถ้ามันอยู่ที่ตัวคุณว่า แน่นอนมันเป็นวิบากกรรมหนึ่งที่คุณได้รับในเรื่องของความรักแต่วิบากกรรมนี้จะตัดจบได้ไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะ นะถ้าคุณมีขอบเขตที่ชัดเจนคุณปิดกั้นป้องกันคนนี้ นะเพราะมองว่าเดี๋ยวเขาจะกำลังจะกลับมานะ อ่ะเอมขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle 3ใบนะคะ เนี่ย นะเหมือนแบบ พลังงานความเป็นผู้หญิงความอ่อนหวานความอ่อนโยน นะคะ อยากให้คุณระวังความใจดีของคุณนะคะวันนี้เอ็มอยากให้คุณระวังความใจดีของคุณ จริงๆการใจดีมันเป็นสิ่งที่ดีนะการมีเมตตาการมีกรุณาเป็นสิ่งที่ดีแต่ใจดียังไงที่จะไม่ให้ทำให้ตัวเราเจ็บใจดียังไงที่จะรักษาขอบเขตของเราไว้ที่จะไม่ให้คนอื่นเข้ามาทำร้ายเราอะค่ะ นะคะ เพราะว่าใจดีเกินไปคนไม่ได้มองเห็นค่าเรานะ ถ้าคุณจะต้องโดดเดี่ยวถ้าคุณจะต้อง ตัดสินใจอะไรบางอย่างเมื่อคุณเปลี่ยนแล้วทำให้คุณจะต้องเสียอะไรบางอย่างไปให้คุณจงรู้ไว้ว่า เมื่อคุณวางขอบเขตตัวเองแล้วทำให้คุณต้องเสียอะไรบางอย่างไปสิ่งใหม่ๆจะเข้ามานะคะ เราแน่นอนมันจะเข้ามาดีกว่าเดิม ขอให้คุณรักตัวเองให้มากๆนะสำหรับคนที่มารับชมรับฟังพลังงานในวันนี้นะคะขอให้คุณรักตัวเองมากๆเนี่ยค่ะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ ให้คุณเปลี่ยนเหมือนไพ่อยากจะ มาบอกว่าให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ เพื่อจะป้องกัน เพราะคนเหล่านี้ยังจะวนเวียนกลับมาหาคุณแล้วการกลับมาของเขาเขาก็ไม่ได้ให้พื้นที่ของคุณเขาไม่ให้พื้นที่กับคุณเขายังจะมาสร้างความทุกข์กับคุณอยู่ ตราบใดวิบากกรรมนี้คุณไม่ได้ตัดด้วยตัวคุณเองเหมือนเขาก็ยังจะมาวนเวียนอยู่กับคุณเรื่อยๆอะค่ะนะ ถ้าไงลองฉุกคิดดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะค่อนข้างจะเตือนชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นะอะไรที่มันพังมันแหลกสลายไป นะมันมีเกณฑ์จะย้อนวนกลับมาแล้วมาสร้างความทุกข์ความผิดหวังให้คุณเองไพ่เหมือนอยากจะแนะนำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ให้สร้างตัวเองให้สร้างตัวตนใหม่มีขอบเขตให้กับตัวเองนะ สำหรับพลังงานความรักวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ขำได้หัวเราะเลยนะเพราะว่าค่อนข้างจะดูแล้วแบบ หนักแล้วก็ซีเรียสพอสมควรเลยนะคะก็มองว่าหลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้น่าจะไปผ่านไปเจออะไร ในเรื่องของความรักกันมาหนักมากๆบางคนอาจจะถึงขั้นแบบ ก่อนหน้านี้อาจจะถึงขั้นแบบไม่อยากจะมีลมหายใจแล้วด้วยซ้ำไปอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะเหมือนเราก็ยังจะ เป็นคนซ้ำๆคนเดิมๆนะให้เห็นว่ายังเป็นคนซ้ำๆคนเดิมๆที่ก็ยังเข้ามาทำร้ายคุณอยู่ตลอดเพราะแต่ไปโทษเขาไม่ได้นะคะ เพราะตัวคุณเอง ยอมให้เขาเข้ามาทำร้ายคุณเอง นะเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะคะเอ็มก็อยากให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยากให้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็มีขอบเขตนะคะรักตัวเองให้มากๆ นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าถูกใจนะคะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยแล้วก็ฟังแล้วรู้สึกอะไรยังไงเจอเรื่องราวอะไรยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะเข้ามาพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์กันนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเอ็มนะฝาก เป็นค่าน้ำชากาแฟนะคะสนับสนุนช่องให้เอ็มกันด้วยเวลาพูดเรื่องนี้ทีไรก็จะแอบเขินๆนิดนึงนะคะยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องกันด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ